ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนเรื่องของแข็งนะคะ มันเป็นเนื้อหาของบทที่ 17 ลูก ที่เป็นเรื่องของแข็งกับของเหลวนะ วันนี้มาโฟกัสเฉพาะ solid ที่เป็นของแข็ง แล้วก็ดูหัวข้อเดียวก็คือเรื่อง elastic modulus เนาะอ่ะ เรื่องนี้มีเอกสารอยู่ในชีตค่ะลูก อันนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอดูเปิดชีตให้ดู อันนี้ค่ะ โอเคนะ เปิดชีตอันนี้นะคะ ดูเอกสารในชีต หัวข้อเรื่องของบทที่ 17 เป็นของแข็งกับของไหล วันนี้ดูเรื่อง หัวข้อเดียวของแข็งก่อน ที่เป็นเรื่องสภาพยืดหยุ่น เป็นยังไงคะ นิยามหรือคำอธิบายสภาพยืดหยุ่นก็คือ ตอนที่ถูกแรงกระทำมันจะเปลี่ยนไปจากเดิม จากนั้นพอเราหยุดมันก็คืนร่าง มันก็คือกลับสู่สภาพเดิมได้ เรียกมันว่าวัตถุนั้นมีสภาพยืดหยุ่น นึกถึงอะไรอะที่มันยืดหยุ่น นึกถึงสปริงไหมนึกถึงสปริง แต่บทนี้เราไม่ได้เรียนแค่สปริงอันเดียวดิ เราพูดถึงของแข็งทั้งหมดที่มีสมบัติของสภาพยืดหยุ่นอะไรบ้าง เขามีการทดลองคือเอาวัตถุที่เป็นของแข็งแล้วจับมันมายืด เราจะดูผลของระยะที่มันยืดกับแรงดึง ในการทดลองมีกราฟที่ได้จากการทดลองคืออันนี้ลูกดูในชิ้นนะ แกน y เป็นแรง แกน x เป็นระยะยืด ระยะยืด เห็นอะไรไหม เห็นว่าจุดตอนดึงอ่ะ เขาเริ่มพิจารณาจุดจากจุด O จนถึงจุด A ระยะช่วงนี้หนูจะเห็นเส้นกราฟเป็นเส้นตรงเพราะอะไร เส้นตรงแสดงว่ามันแปรผันตรง มันแปรผันตรงอธิบายเป็นความสัมพันธ์ว่ายังไงอะ F แปรผันตรงกับ delta L ก็คือแรงแปรผันตรงกับระยะยืด ยิ่งออกแรงมาก ระยะยืดก็มาก มันจะอยู่ในช่วงแค่เนี้ย O ถึง A อะเรียกจุดสุดท้ายของการแปรผันตรงว่าขีดจำกัดการแปรผันตรง จากนั้นหนูดูนะ ถ้าเลยจุด A ไป มันไม่แปรผันตรงแล้วดิ ออกแรงแต่ไม่แปรผันตรงกับ delta L ก็คือไม่แปรผันตรงกับระยะยืด ดูยังรู้ยังไง ดูเส้นกราฟดิ เส้นกราฟไม่ใช่เส้นตรงละ แล้วจุด B ถูกนิยามว่าขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่นคืออะไร มันไม่แปรผันตรง แต่มันยังยืดแล้วมันกลับที่เดิมอยู่ เห็นนะ คราวนี้ถ้าออกแรงดึงต่อ เลยจุด B ไปถึงจุด C จุด C ชื่อว่าจุด คลาร์ก คลาร์กคืออะไร จุดคลาร์ก ถ้าเราออกแรงดึง เลยจุด B ไป เกิดอะไรขึ้น ขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่นคืออะไรคะ มันไม่ยืดหยุ่นแล้ว มันก็ ภาษาบ้านเราเรียกว่าอะไร มันก็ย้วยดี มันก็เสียรูป มันก็เริ่มเสียรูป เสียรูปไปละ ถึงจุดนี้จุดคราก จากนั้นถ้าดึงไปอีก จุดนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ เลยจุดคลากย้วยสุดละ จนกระทั่งถึงจุดนี้เราเลิกกันจุดแตกหัก ก็คือขาดออกจากกันเป็น2ชิ้น คำอธิบายจุดต่างๆอยู่ในชีตหน้านี้ค่ะลูก ช่วง O ถึง A มีคำอธิบายที่ เป็นเนื้อหาอยู่ในนี้นะ คำอธิบายต่างๆจุด O ถึง A เรียกว่าช่วงอะไรนะแปรผันตรงเมื่อกี้ครูอธิบายแล้วเนาะต่อมาจุด A ถึง B ถ้าดึงลวดยังสามารถกลับคืนร่างเดิมอยู่ เรียก ช่วงนี้ว่ามันไม่แปรผันตรงแต่มันกลับร่างได้ขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่นถึงจุด B เรียกว่าขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่น ต่อไปดึงต่อออกแรงดึงตั้งแต่จุด B เป็นต้นไป ลวดจะเริ่มเปลี่ยนรูปไปอย่างถาวรเมื่อกี้ครูเรียกว่าอะไรนะเรียกว่าย้วยใช่ไหม ต่อไปจนเรื่อยๆจนถึงจุดที่เรียกว่าจุดครากเห็นไหมคะซึ่งเป็นจุดที่ความยาวของลวดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ขณะนั้นแรงดึงก็เพิ่มเพียงขณะที่เราดึงเพียงเล็กน้อยแต่มันย้วยเยอะละ จากนั้น ถึงจุดหนึ่ง ดึงต่อดึงไม่หยุด จุดนี้เรียกว่าจุดอะไรคะจุดแตกหัก คือขาดออกจากกันเป็นสองเส้น แล้วมี การเรียกช่วงต่างๆ ช่วง OB เรียกว่าการผิดรูป แล้วช่วง BD เรียกว่าการผิดรูปแบบพลาสติก ผิดรูปเฉยๆ กับผิดรูปแบบพลาสติก ผิดรูปแบบพลาสติก จินตนาการนึกถึงถุงพลาสติก แล้วเราดึงแล้วมันย้วยอ่ะ อันนั้นแหละผิดรูปแบบพลาสติกนะคะ อันนี้ คำอธิบายของการทำแลบอันเนี้ย มาถ้าจะมาวิเคราะห์ว่า ถ้าข้อสอบอยากถาม เขาก็จะถาม เขาไม่ถามจุดหรอกค่ะ อะไรเป็นจุดอะไรเราจำไม่ได้ไง แต่เขาจะถามว่า ถ้าหนูออกแรงดึงที่จุดนี้ ผลลัพธ์ที่เกิดกับวัสดุของหนูเป็นยังไง ถ้าหนูออกแรงดึงที่จุดนี้ ผลลัพธ์ที่เกิดจากกับวัสดุหนูเป็นยังไง เขาก็จะถามแบบประมาณนี้ สมมุตินะ ถ้าหนูออกที่ F1 F2 F3 F4 แล้วก็ เลยอีก หนูไปดึงที่ F5 เขาก็จะถามคำอธิบายที่เกิดกับวัสดุ ผลที่เกิด กับอะไรคะ วัสดุของแข็งของหนู ลวดของหนู มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง อธิบายได้นะ จากนิยามเมื่อกี้ โอเคค่ะ คราวนี้มาดูต่อว่า แรงที่เราดึงเมื่อกี้ หัวข้อมันเล็กไปหน่อยเนาะ แรงที่ทำให้วัตถุผิดรูป แรงที่ทำให้วัตถุผิดรูปก็คือแรงที่เราดึงเมื่อกี้นะคะ มันมีเงื่อนไขอะไรบ้าง การทำให้วัตถุผิดรูป แรงที่กระทำต่อวัตถุแล้วทำให้วัตถุผิดรูปมีได้3รูปแบบด้วยกัน อันแรก แรงดึง อันที่2แรงอัด compression แล้วก็อันที่3 shear force ก็คือมีแรงดึง แรงอัด แรงเฉือน นึกภาพนะ นึกภาพตามว่าดึงก็คือดึงสองข้าง อัดก็อัดมันเข้าไป เฉือนนะ เบี้ยวๆ ดึงแบบเบี้ยวๆ อ่ะ ดูรูปมีคำอธิบายชัดเจนกว่าครู อ่ะ รูปแรงดึงท่านี้ ท่านี้ ดึงอ่ะ ดึงก็คือดึงอ่ะ ผลลัพธ์เป็นไงอ่ะ ผลลัพธ์ ผลที่เกิดขึ้นกับวัสดุนี้เป็นไง ยืด ถูกปะ ยาวออก ยืดออก ต่อไป แรงที่สอง ชื่อว่าอัด อัดก็คืออะไรอ่ะ อัดก็ดันเข้าไปไง พออัดมันดันเข้าไป มันก็ผลที่เกิดขึ้นก็คือหดตัว ต่อมาอันที่สาม ออกแรงแหละคนละข้างแต่บังเอิญว่าจุดแนวของแรงอ่ะมันไม่ใช่แนวตรงไงแต่มันเฉียง เห็นไหมเขาเรียกการดึงที่แนวแรงอยู่คนละแนวกันเนี่ยเรียกว่าแรงเฉือน แรงเฉือน ผลที่เกิดขึ้นจินตนาการนะดึง มันก็ต้องเบี้ยวเบี้ยว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าเลื่อนเบี้ยวเบี้ยวนั่นน่ะเนาะเขาเรียกว่าเบี้ยว ก็เกิดรูปร่างของวัสดุที่เกิดขึ้นก็น่าจะเกิด3เงื่อนไขนี้ คราวนี้ พอเราจะมาทดสอบว่าดึง แล้วผลที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงเราพยายามจะวัดค่าก็เลยต้องมีนิยามของการวัดค่าเมื่อออกแรงดึงลวดจินตนาการนะเรื่องนี้เป็นเรื่องของแข็งเรา จะมาดูความเค้นกับความเครียดอันแรกทดลองอย่างนี้เอาลวดมาห้อยแล้วก็ออกแรงดึง W สิ่งที่เราจะโฟกัสคืออันนี้ค่ะลวดค่ะลูก แล้ว แรงดึงอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็น mg ดึงเนาะ ดึงแล้วก็ดูว่า มันทนแรงดึงได้เท่าไหร่นิยามของความเค้นก็คือ ความเค้นก็คือ อัตราส่วนระหว่างแรงดึงต่อพื้นที่ สัญลักษณ์ความเค้นคือซิกมาตรงนี้ค่ะ ตัวซิกมา ซิกมามี2แบบนะซิกมาแบบนี้เป็นซิกมาตัวพิมพ์ใหญ่ ซิกมาตัวนี้เป็นซิกมาตัวพิมพ์เล็ก ความเค้นมีสัญลักษณ์เป็นซิกมาตัวพิมพ์เล็กอันนี้ นิยามของมันคือซิกมาเท่ากับ F ส่วนด้วย A ส่วนด้วย A F มีหน่วยเป็นนิวตัน A area พื้นที่มีหน่วยเป็นตารางเมตรเพราะฉะนั้น ความเค้นซิกมาก็มีหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตรนิยามที่1ความเค้น ต่อมา ดึงต่อแล้วมาวัดอะไรต่อ คราวนี้อยากจะวัดว่าตอนดึงมันยืดออกมาเท่าไหร่ ก็นิยามคุณสมบัติการยืดต่อ1หน่วยพื้นที่ ระยะยืดที่เพิ่มขึ้นกับอัตราส่วนระหว่าง ระยะยืดกับความยาวเดิมเรียกว่าความเครียด สัญลักษณ์เป็นตัวนี้ อ่านว่าเอปซิลอนตัว e อ่านว่าเอปซิลอน นิยามก็คือเอปซิลอนเท่ากับเดลต้า L ส่วน L0 เดลต้า L คือ ระยะอะไรนะยืด อันนี้คือระยะเดิม หนูนึกภาพว่าหนูนึกถึง หน่วยมานะระยะยืดหน่วยเป็นเมตรระยะเดิมก็หน่วยเป็นเมตรเพราะฉะนั้นเอปซิลอนก็ ไม่มีหน่วยดี เพราะว่าเมตรกับเมตรหารกันไง หายไป นี่นะคะคำอธิบาย จากนั้น มันก็มีคนเอาคุณสมบัติของความเค้นกับความเครียด มาแสดงเป็นสมบัติของของแข็ง เรานิยามไม่ได้เราล่ะ มีคนคิดคำนิยามที่ บอกคุณสมบัติของของแข็ง ชื่อว่ามอดูลัสยัง มอดูลัสยังคือชื่อของคนนี้นักฟิสิกส์ชาวอังกฤษ จริงๆพี่ยังมอดูลัสคนเนี้ย เขา ทดลองเกี่ยวกับเรื่องแสงด้วยนะ ตอนม.5 ที่พวกหนูเรียนเรื่องแสงอะ ที่เรื่องการแทรกสอดบับปฏิบับจำได้ไหมโทมัสยัง แล้วพี่เขาคนนี้ก็เอานิยามของความเค้นกับความเครียด มาอัตราส่วนกันเพื่อจะบอกสมบัติของ ของแข็ง นิยามของค่ายังมอดูลัสบอกว่า ค่ายังมอดูลัสคืออัตราส่วน ระหว่างความเค้นต่อความเครียด ยังก็คือเค้น หารด้วยเครียด หนูนึกภาพนะ เค้นคือซิกมาเท่ากับ F ส่วน A แล้วเอปซิลอนเท่ากับเดลต้า L ส่วน L 0ใช่ไหมล่ะ คราวนี้ถ้าเราเอายัง เราเอามาหารกัน เราก็จะได้ F ส่วน A กับหารเปลี่ยน หารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็จะได้ L 0ส่วนเดลต้า L เราก็จะได้สูตรนี้สูตรเดียวกันนั่นแหละ เค้นหารอะไรนะ หารเครียดได้อันนี้ค่ะ โอเคนะ อ่ะ แล้วค่ายังมอดูลัสจริงๆเป็นตัว y ใหญ่เด้อ เป็นตัว y ใหญ่ อ่ะ ค่ายังมอดูลัสมีหน่วยเป็นอะไรอ่ะ ก็เค้นมันมีหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตร แล้วเครียดมันไม่มีหน่วยไง เพราะฉะนั้นยังก็มีหน่วยเป็น นิวตันต่อตารางเมตรหรือเรียกว่าปาสคาลนะคะ โอเค ปาสคาลส่วนใหญ่ไม่นิยมอ่ะ จะนิยมเรียกตอนที่มันเป็นของไหล ที่เป็นความดันเนาะ อ่ะ จบนิยามทั้งหมด สรุปก่อน วันนี้ครูพูดเรื่องการทดลองที่เป็น เอาลวดมาดึงแล้วจุดต่างๆ แต่ที่เป็นการคำนวณนิยามของมันมี3ตัว เค้น เครียด แล้วก็ยัง เค้นมีแรง เครียดมียืด ยังเท่ากับเค้น หารเครียด ครบละ เดี๋ยวให้ใส่ตัวแปรลูก ก็จะได้เป็น y เท่ากับ f ส่วน a L 0ส่วน delta L ครบแล้วค่ะลูก แค่นี้เอง คราวนี้มันมีทริคนิดหน่อย สมมติถ้าหนูไปทำโจทย์ แรงตัวเนี้ย หนูนึกภาพเมื่อกี้นะ ตอนมีรูปหนึ่งที่เขาทำแลบแล้วเอาลวด1เส้น แล้วก็เอามวลมาห้อย เพราะฉะนั้นแรงที่ดึงตัวเนี้ย สามารถหาจาก mg ที่ถ่วงห้อยได้ และคราวนี้ A ล่ะคะ A ส่วนใหญ่ของลวด ก็จะเป็นพื้นที่หน้าตัด โอเคนะ มันอาจจะมีสูตรในชีตที่จะต้องดูก็คือ ค่า 1 ถ้าเขาถามเค้น 2 ถ้าเขาถามเครียด 3 ถ้าเขาถามยัง 4 ถ้าเขาถามแบบเปรียบเทียบ เปรียบเทียบนี่จะคุ้นอยู่เนาะ y 2ส่วนด้วย y 1อย่างเงี้ยค่ะ อัตราส่วนของยัง เราก็นึกภาพว่า เดี๋ยวเราจะต้องถ้า2เนี่ย มันต้องเป็น f 2 L 0 2ส่วนด้วย a 2 delta L 2เป็นหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็ a 1 delta L 1 หารด้วยอะไรอะ f 1 L 0 1 มองอย่างนี้งงมาก จัดรูปเวลามันเปรียบเทียบจัดรูปให้หารแบบก้อนไข่ก้อนมันอย่างเงี้ย มันน่าจะช่วยให้หนู จัดรูปได้ง่ายหรือเปล่า นี่นะคะ F ก็หาร F A ก็หาร A แล้วอะไรอ่ะ ตัวนี้ L delta L ก็หาร delta L เราก็จะจัดรูปสูตรที่เป็นเปรียบเทียบเอาไว้ใช้ จะได้แบบไม่ต้องตั้งหารกันบ่อยๆ หรือใครไม่จำก็ได้ เดี๋ยวไปตั้งในชีตเอา ก็จะได้เป็น F 2ส่วนด้วย F 1 L 0 2ส่วนด้วย L 0 1เป็นหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนตรงนี้ก็จะเป็น A อะไรคะ A 1 A 1ส่วนด้วย A 2แล้วก็ เดลต้า L 1ส่วนด้วยเดลต้า L 2อย่างเงี้ยค่ะ โอเคนะ อ่ะ พอได้อันนี้แล้วครูเชื่อว่าหนูน่าจะต้องทำแบบฝึกหัดเองได้ละ หนู โอ้ก่อนแบบฝึกหัดในชีตจะมีค่าโมดูลัสต่างๆให้หนูดู ถ้า ของวัสดุต่างๆก็จะมีค่าโมดูลัสบอกให้เรานะคะ ตัวพวกนี้ไม่ต้องจำนะเดี๋ยวถ้าเป็นข้อสอบ เดี๋ยวเขาก็บอกค่าพวกนี้มาเองเราน่าจะทำได้ อ่ะโอเคคราวนี้มาลองทำแบบฝึกหัดแต่ละอันกัน จากชีตเนาะ มาค่ะ คราวนี้ ดู ได้สูตรไปละ ลองทำแบบฝึกหัดกันข้อแรกเนาะอ่ะ ลวดยาว เส้นผ่านศูนย์กลางออกแรงดึงลวดยาวนี่น่าต้องเป็น L0 ดี เส้นผ่านศูนย์กลาง D ไม่ใช่เพราะเดี๋ยวลวดจะต้องใช้ R R ก็เท่ากับ 1.1 มิลลิ10กำลังลบ3ออกแรงดึงขนาด F ยาวเป็น A จากเดิมเท่านี้เป็นเท่านี้แสดงว่าเดลต้า L เป็น 0.01 0.1 0.1 จงหาความเค้น ความเครียด ถามซิกมาถามเอปซิลอน โอ้เขียนให้หมดแล้วเนี่ย สิ่งความยาวเดิมมาหมดละ อ่ะ step หา อันนี้เป็นชีตเด็กน้อยม.4 ก็เลยน่ารักหน่อยนึงอ่ะดูนะคะ พื้นที่หน้าตัดมันเคยเนื้อหาเนี้ยเคยเรียนในม.4 ค่ะลูกแล้วพอหลักสูตรใหม่เขาเปลี่ยนมา ให้หนูเรียนตอนม.6 ชีตนี้เป็นชีตเด็กน้อยม.4 เก่าก็เลยแบบน่ารักเริ่ม step มาดีมาก ให้หาพื้นที่หน้าตัดก่อน ก็ใส่สูตรสิคะ A พื้นที่หน้าตัดของลวดธรรมดาพื้นที่หน้าตัดลวดก็ A area ก็เป็น pi r กำลังสอง pi r กำลังสอง เดี๋ยวแทนเองเนาะอ่ะต่อมาความเค้นน่ะ จำสูตรอย่างเดียว F ส่วน A A จากเมื่อกี้จบ F มาหมดแล้วความเครียดล่ะ epsilon เท่ากับ delta L ส่วน L 0 K ได้นะ คราวนี้ดูข้อต่อไป โจทย์จะมาท่าแบบไหนบ้าง ท่าที่ 2 ลวดเส้น 1 ยาวต้องเป็น L0 พื้นที่หน้าตัดไปแล้วจ้ะ A 0.8 ตารางเซน เซนติ 10 กำลังลบอะไรอะ ลบ 2 ตารางยกกำลัง2เป็นลบ 4 ผูกมวล หนูดูนะลวดอยู่นี่ ลวดอยู่นี่ มันเอามวลมาผูก มวลตรงนี้เป็นตัว m ห้อยลงมาก็เป็น mg ห้อยในแนวดิ่ง พบลวดยืดเดลต้า L ลวดเส้นนี้มีมอดูลัสยังเท่าไหร่ ถามพี่ y พี่ยัง y เท่ากับพี่ยัง F ส่วน A เดลต้า L L 0 เดลต้า L นิดหน่อย แค่ไปเอา F มาจากอะไรลูก แค่ไปเอา F มาจาก mg เพราะตัวที่ดึงอ่ะคือมวล คือ W คือ mg ก็ไปเอา mg มาก่อน ก็จะได้ตามนี้เนาะต่อมาตัวอย่างที่ 3 ไฮไลท์มาให้หมดเลย เดี๋ยวเราจะแบ่งข้อกันทำนะคะ ข้อที่ 3 บอกว่า ลวดยาว เส้นผ่านศูนย์กลาง ยาวนี้เป็น L0 เส้นผ่านศูนย์กลาง D ไอ้นี้ก็เป็น R เท่ากับ 5 มิลลิ 10กำลังลบ3 ออกแรง F ลวดมีความยาวเดลต้า L ยาว 1 แล้วกลายเป็นนี้เดลต้า L ก็ 0.02 ความเค้นซิกมา ความเครียดเอปซิลอน ยัง y มาหมดแล้วนี่ ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่แทนค่า หาพื้นที่ A คนละสีอ๋อ A เท่ากับ pi r กำลังสองซิกมาเท่ากับ F ส่วน A เอปซิลอนเท่ากับเดลต้า L ส่วน L 0ยัง รอบนี้ไม่เอาก้อนดี เอาแบบซิกมาส่วนเอปซิลอนเลยก็ได้ เพราะมาจากข้อ 2 กับข้อ 3 แล้ว ง่ายเนาะเรื่องนี้ โอเค น่าจะประมาณนี้ แล้วที่เหลือเราจะเริ่มเป็นแบบฝึกหัด เดี๋ยวแบบฝึกหัดเราจะแบ่งข้อกันนะคะ โอเคค่ะ